หลังจากเราขับหารถมาทั่วแมปนะครับ ตอนนี้เราก็เจอรถแมคลาเรนเราแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือ skin เดิมๆนะครับ นี่ครับ ไปฟังเสียงกันเลยนะครับ มีเสียงในตัดด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองหาสาวขึ้นรถสักคนนะครับ ว่าเขาจะกล้าขึ้นรถกับเราหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ มีรอยเท้าขึ้นนะครับผมพยายามหาเขาอยู่นะ เขาน่าจะอยู่ตรง airdrop นะครับ แต่เขาไม่กล้าขึ้นนะ จะใครยิงผมก็ไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ดีกว่านะครับ คนนี้เขาไม่กล้าขึ้นกับเรานะ เราต้องไปหาคนที่กล้าขึ้นรถกับเรานะครับ ตอนนี้ขอจอดปั๊มยาก่อนนะรู้สึกว่าเลือดเหลือน้อยมากนะครับ โดน1นัดถึง2นัดอาจร่วงรถได้นะ พอปั๊มยาเสร็จนะครับ ขอสตาร์ทเครื่องรอก่อนนะเผื่อมีคนวิ่งมานะครับจะได้รับเขาไปด้วยนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะบีบแตรหาเลยนะครับ เฮ้ยมีรถมาว่ะเขาจะแข่งกับเราหรือเปล่า เหมือนเขาจะแข่งกับเรานะครับเขาไปนู่นแล้วนะ เหมือนเขาจะจอดรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรเขานอนอยู่เฮ้ยเหยียบเฮ้ยน้องสาวไปกับเราเปล่าเอาไงเฮ้ยเขาไปกับเราอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเขาทั่วรอบแมปกันนะครับ พาขับรถทั่วแมปเลยนะครับ เป็นไง นี่มาโหมดโซโล่นะครับมาคนละทีมนะก็คือเรามีน้ำใจอ่ะเรามีรถสปอร์ตนะครับ เราก็อยากให้เขาไปด้วยนะหรือว่าพาเขาไปส่งในที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ สาวที่นั่งมากับเรานะครับน่าจะโดนยิงมาหนักอยู่นะครับเห็นใช้ผ้าพันแผลตลอดทางเลยนะครับ ที่เห็นผมขับช้าๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับก็คือกลัวคนอื่นมองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ทันนั่นเองนะครับเราเป็นสปอร์ตสายโชว์นะครับเน้นโชว์นะไม่เน้นขับเร็วนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เครื่องร้อนนะครับน้องลงก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน เราจะเอารถไปเข้าอู่นะครับเพราะว่าเครื่องร้อนนะควันขึ้นเลยนะครับรถอาจระเบิดใส่เขาได้นะครับบางทีเขาอาจมาเก็บแรงนะเราจะไม่พาเขาไปรบนะครับเราขอตายคนเดียวดีกว่านะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอชมการรบหน่อยนะเฮ้ยรถที่ระเบิดแล้วมันเป็นสีดำนะครับทุกคนจากรถสีรุ้งเป็นสีดำกันเลยนะครับเฮ้ยน้องคนเมื่อกี้ที่มากับเรายิงสะกิดเขาไปนะเกือบตายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเชียร์ปาร์คกันต่อกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคนที่มีรถสปอร์ตนะครับถ้าเข้ามาในเชียร์ปาร์คนะมันจะมีปืนพกสีทองแบบนี้เลยนะครับพร้อมกระสุน flare gun 1นัดนะครับ นี่นะครับทุกคน เหมือนยิงได้2ลูกนะแต่จริงๆยิงได้ลูกเดียวนะครับสามารถยิง flare gun หรือว่ายิงเอารถแมคลาเรนนะครับในเชียร์ปาร์คได้นะครับ เมื่อกี้ยิงไปแล้วลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอลองอีกลูกหนึ่งนะว่าจะซ้ำกันได้หรือเปล่านะครับ ยิงไปแล้วนะครับ มันยิงได้ไม่จำกัดนะลูกปืนนะครับ ตอนนี้เครื่องบิน airdrop มาแล้วนะครับ airdrop มาส่งในเชียร์ปาร์คนะครับทุกคน นี่ครับ airdrop เรามาแล้วนะ เคยเห็นเปล่า อ๋อยิงซ้ำไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมยิงไป2ลูกนะแต่ว่ามาส่งลูกเดียวนะครับ เครื่องบินมาอีกแล้วนะครับน่าจะไม่ส่งเหมือนกันนะ ลูกแรกตกแล้วนะครับนี่ลูกที่2กำลังมาส่งนะครับ น่าจะไม่ส่งปะ ไม่ส่งครับเขาบอกว่าการส่งล้มเหลวเอาง่ายคือยิงกี่นัดก็ช่างนะครับมาส่งให้แค่ทีละคันนะครับ หรือว่ายิงได้ครั้งเดียวนั่นเองนะครับ ตอนนี้คนลุมดูเพียบเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะขับไม่ได้นะครับ เราต้องอนุญาตให้เขาขับเขาถึงจะขับได้นะ มันเป็นรถของเรานะครับเหมือนกุญแจอยู่กับเรานะ เราต้องเอากุญแจให้เขาเขาถึงจะขับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับดูนะครับว่าจะขับได้ไหมนะแต่ตอนนี้ยางแตกไปหมดแล้วนะครับ โดนยิงยางแตกนะแต่ก็ขับได้อยู่นะครับ ยางแตกนะ รถจะเป็นอมตะได้ชั่วคราวนะครับ เห็นไหมครับถ้ามีคนจะยิงไม่เข้านะครับยิงได้เฉพาะยางนะ น่าจะอยู่ได้สักพักนะครับเขาถึงจะยิงรถเราได้นะตอนนี้ยิงรถได้แล้วนะครับ ดูตอนระเบิดนะครับว่าเป็นสีดำไหมนะ นี่ครับทุกคนพอระเบิดปุ๊บนะครับแม็กลาเรนจะเป็นสีดำกันเลยนะครับ เดี๋ยวยิงใหม่อีกรอบนึงนะครับหรือว่ายิงอีกลูกใหม่นะ รอบนี้ตกปุ๊บเราจะขับไปเลยนะครับ สำหรับท่ายิงนะครับก็เหมือน flare gun เลยนะนี่ครับ เราสามารถหมุนได้นะท่ายิงนี่โคตรเท่เลยนะ เหมือนกับ flare gun เลยนะครับ เพื่อนงงนะเฮ้ยมันทำอะไรวะยิงอะไรอะเหมือนเพื่อนจะงงนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้เครื่องบินเรามาแล้วนะ airdrop ตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงซ้ำอีกรอบนะ นี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะเราเรียกมาแล้วเราจะไม่สามารถเรียกซ้ำได้นะครับนอกจากรถจะระเบิดไปนะครับถึงจะเรียกซ้ำได้นะ โอเคตอนนี้แมคลาเรนเรามาแล้วนะครับมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะ มีเพื่อนมาจุ๊บให้ด้วยนะ ตอนนี้รถเรามาแล้วนะครับ เพื่อนสามารถเข้ารถเราได้นะ <laughs> นี่ครับคนเมื่อกี้เขารอเข้ารถเราเลยนะ ตกปุ๊บเราขับไปเลยนะครับไม่งั้นรถระเบิดก่อนหรือว่ายางแตกก่อนนะ เฮ้ยมันติดอะไรวะมันมีอะไรติดสักอย่างนะครับ ลองขับเล่นดูก่อนนะ ยางแตกครับมีคนยิงยางเราด้วยนะ ดิฟไปทีนึงนะครับ แล้วก็ขับกลับไปให้เขายิงต่อนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะอนุญาตให้เขาขับนะครับว่าเขาจะขับได้ไหมนะ ใครขอมาก็คือให้ขับทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวจะอนุญาตให้ทุกคนขับเลยนะครับใครกดขับทันหรือว่าเขาทันก็จะได้ขับนะ ดูนะครับว่าใครจะได้ขับนะเดี๋ยวอนุญาตทั้งหมดเลยนะ หลังจากที่เราอนุญาตนะครับตอนนี้เขาก็สามารถขับรถเราได้แล้วนะครับดูนะครับว่าเขาจะขับไปไหนนะ ไปแล้วนะครับแต่ว่ารถไม่มียางนะครับมันก็เลยแบบดีฟแบบนี้นะครับแต่ในตัดนี้ออกสวยมากนะครับ มันขับไปชนนะยิงก็ไม่ได้นะครับต้องให้รถคันนั้นระเบิดก่อนนะจึงจะยิงได้นะครับดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิว McLaren แบบจัดเต็มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ